สวัสดีค่ะ
ไปเที่ยวไหนคะ
ซีคอนบางแค
มางานอะไรคะ
ฮาโลวีน
ตามไปเลยไป
เราก็เข้ามาในห้างที่เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนั้นพี่ชายังไม่อยากพี่ชายังไม่ลงนะคะ เพราะพี่ชาน่ะ กลัวมากเลยค่ะ เรามาดูกันค่ะ
พี่ชันอยากมานะคะ แต่พอมาถึงนะคะ กลัวค่ะ
ก็ดูเห็นดูสิพี่ชานั่งด้วยอ่ะ
<laughs> พี่ชันพาไปดูหน่อยค่ะ ดูข้างบนก่อนก็ได้ค่ะ เดินไปค่ะ ไหนพี่ชันกลัวไหนคะ
กลัวที่มันเป็นคนนะคะ
ไหนคะ
ที่อยู่ตรงนู้นนะทุกคน
ที่อยู่ตรงปั๊มน้ำมันใช่ไหม
ใช่ค่ะ พี่ชายก็เลยไม่อยากลงเขาบอกมันไม่มีผีอ่ะ
อันนี้ทางเข้าบ้านผีสิงใช่ไหมคะ
มีแค่ ใช่ค่ะเป็นโรงแรมร้าง
ต้องเสียเงินเข้าด้วยเนาะเสียค่าบัตร
ที่มันมีคนตาย
ใช่ น่ากลัวมาก อุ้ยเขาเปิดประตูออกมาแล้ว
ตกใจหมด
เฮ้ย ผีออกมาทำไงเนี่ย
ถ้าเกิดมันเขาไม่ใช่ผีเขาเป็นเจ้าหน้าที่
อะไรนะคะ
เขาเป็นเจ้าหน้าที่ที่คอยเฝ้าเวลาคนจะเข้าแต่ถ้า
แต่ผีก็เป็นคนนะคะ เขาเป็นคนใส่ชุดผี หนูจะกลัวทำไมล่ะคะ
เกิดว่าเขาไม่ส่งถ้าเกิดมันไม่มีผีที่เดินไปเดินมาหนูก็จะไม่กลัวแต่ถ้าเกิดมันมีแค่หุ่นน่ะ
<laughs>
ก็ไม่กลัวหรอกแต่ถ้าเกิดมันมีคนด้วยหนูก็กลัว
หนูกลัวเขาแห่ใส่ใช่ไหม
ใช่เพราะเขาชอบหลอกหนูอยู่คนเดียว แม่ลงศพ ลงศพ
เออ มาดู
เฮ้ยอันนั้นมันถือมือคนอยู่
ไหน
เห็นไหมมือคนมันอยู่ตรงนั้นน่ะ
ฉันผี มีผียืนอยู่เยอะเลยอ่ะ มีผีปั๊มน้ำมันด้วยอ่ะ นี่ฉันนี่เขาบายบายใหญ่เลย ฉันดูสิ ฉันดู น่ากลัว
ผีด้วยอ่ะ
ตรงนี้ชัดแจ๋วเลย ใช่ไหม
แม่มันมีหัวผีด้วยอ่ะ
ไหนคะหัวผี
นู่นน่ะมันแขวนอยู่ที่วัดคาเฟ่อะไรอ่ะน่ะ
อ๋อ คาเฟ่ผีติดวัด ค่ะ สรุปก็ไม่ได้ลงไปถ่ายข้างล่างนะคะ น้องอัญชันกลัวค่ะ
ลง
ลงไหมคะ จะลงไหม อัญชัน งั้นแค่นี้นะ บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน หันหน้ามาบ๊ายบายก่อนเร็ว